เคยกิน
เนี่ยแหนมข้าวตู
มันต้องจิ้มเปล่าผมว่า
ไม่ทำให้เละก่อนเหรอ
แตะหน่อยนึงนะ อืม อร่อยพี่ชอบ
มา
อืม อร่อยพี่ กินกับผักอ่ะ
มา ผักอะไร ใบไม้ใบใหญ่มาก
ผมว่ากินกับผักน่าจะ work
ไม่ชอบชอบนี่มากกว่า
ชอบอะไรนะพี่
แหนมเนี่ย
อ่ะอ่ะ เอาไว้ใกล้พี่นะ
อืม แหนมนั่นมันไม่ถูก
ไม่ถูกปากผม ถ้าเป็นผมนะ ผมจะกินแบบเอาใบไม้รอง
อืมเออ
ใบไม้รอง
ลองดูอาจจะใช่
ลองเงี้ยแล้วก็
เออมันมันเย็นๆวะลมมา
คีบมา คีบมาใส่
อูนะครับเพิ่มไม่เห็นอู
คีบมาใส่ คีบมาใส่อย่างเงี้ยแล้วก็ คีบน้ำจิ้มมาใส่นิดนึง อืม แล้วก็
ใบไม้ที่เขากินป่าวะ
ทำเป็นแบบพลู ใบพลู
ใบนี้เขากินไหมคุณว่า
กิน
อืม
ฝาดฝาด หา
ใบไม้เหรอ
หาใบอื่นกินดีกว่าเพราะมันมีแต่ใบเดียววะ มีใบเดียว
น่ะ
ใบอะไรไม่รู้
ดันจะโดนโต๊ะเรือน เนี่ยอย่างเงี้ยที่ผมอยากกินเย็นๆแต่มันไม่มีฝั่งนี้นะ
รอไอ้ถังๆมันหมดมั่ง
อืมไม่เราไม่รู้สั่งไง
ว่าเขาทำแปลกๆเนี่ยแต่ละเมืองก็มีอาหารแปลกไปแล้วผมชอบเงี้ย
อืม ทำลองกินแบบข้าวสวยดูดิ ใบอะไรเนี่ยลองเชื่ออาจารย์อู๋นะผมจะลองกินดูสักทีนะครับ น่าจะใส่ใบนี้ ใบแก่เกิน ไม่มีใบอ่อน ไม่ใช่ใบชะพู
It's like Mark
ใบอะไรไม่รู้ครับใส่สองใบลงไปครับแล้วก็ เอาแหนมคลุกนะครับเป็น
อืม เก็บนะ
เป็นแหนมคลุกข้าวตูแล้วกันผมว่า
อร่อย
แหนมคลุกข้าวตูครับพันลงไป แล้วก็เอามา คนอย่างนี้ครับแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม
จิ้มไป
ชิมครับ
เหมือนคำหมาก
เป็นรสชาติประหลาดที่ไม่เคยคุ้นเคยมาก่อน แปลก ของผมน่าจะมีแบบใส่แล้วมันเลนกว้างขึ้นนะ เห็นไหมคุณรู้ให้ผมหน่อยเห็นหน้าแค่ไหน
เห็นเห็นจมูก
แค่จมูก
เจ้า
ไม่ work เลย อ๋อ ไม่เลยขออนุญาตเลย
เออ อย่างนั้นนะเห็นผมด้วย ก็มันจะเหมือนยังไงล่ะครับ I gonna explain to you is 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 called nem nem ถิดสักอย่าง They gave me um, the vegetable. I don't know how it's called. The taste, the sound is um มันฝาดฝาดผมไม่รู้ว่าฝาดภาษาอังกฤษว่าไงนะ มันจะออกฝาด and sour. Eat with uh, the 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 skin pork and minced pork mixed together you know uh just grab it into the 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 leaf and roll, and after you roll, you just put into the sauce, the spicy sauce.
จบเลย ทำกันยาวๆไป แล้วรู้อยู่เสมอว่าถ่ายคลิปอยู่นะ เอาละ
ได้ไหมพี่
สุดยอดคุณไม่ถ่ายมุมนู้นแล้วเอาไม่เห็นไกลใช่ไหม
อ๋อ นี่ก็
ได้หมดมีมุมกว้างกันแล้วใช่ไหม
ได้หมดไม่มีปัญหาเลย
เราสั่งอะไรไปบ้างเมื่อกี้
หมดแล้วมั้งโอเค
เดี๋ยวแนะนำก่อนนะวันนี้เราอยู่ที่เมือง
ห่าซาง
ฮา ห่าซางนะครับก็ เมื่อกี้ผมเห็นหมูหันข้างหน้า ปรากฏว่าหมูหันนั่นน่ะ มีคนสั่งไปแล้วก็เลยไม่ได้กิน ผมว่าไอเนี้ย ใบเนี้ยมันไม่อร่อยวะ หรือว่าต้องกินวะ
แกะออกก็ได้ถ้าพี่ไม่ชอบอ่ะไม่เกี่ยวหรอก
ผัดหมี่ ผัดหมี่
เออ มีเศร้า
สองคนร้อยห้าสิบคนเดียวก็เจ็ดสิบห้าบาทผมสั่งคนเดียวแต่กินสองคน โอเคไหมตรงนะ ผมกลัวลมพัดร่วงตกมากพัดไหมผม
ไม่มั้งพี่ มันล็อกอยู่ขามันล็อกอยู่
มา คนแก้วหน่อย
จนแก้มวย
ทีนี้ไม่กลัวเลยว่าอัพโหลดไม่ทัน ถ้าปิดอย่างนี้นะ แหนมเยอะไปแล้วป่ะ
กินแหนมเยอะมันระวังเรื่องพวกดินประสิวนะพี่
เหรอ
ใช่
ทำไงอ่ะ
มันจะระเบิดในท้องพี่
ร้านขายเบียร์สมัยนี้เขาไม่ค่อยมีอาหารกินนะ เขาเน้นแบบขายเบียร์อย่างเดียวอ่ะ
กับกับแก้ม
แก้มเบียร์ ข้าวก็ไม่มีไม่มีให้กิน
เออแต่ผมชอบนี่ว่ะกินไปกินมาแล้วมันอร่อยว่ะ ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอะแต่มันสุดยอด ผมไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย
เอาเลย ข้าวตูคลุกแหนม
เออ อย่างนั้นน่ะ ช่วยบอกผมทีว่ามันคืออะไร
อืมเบียร์บอม
ฮะ
บอมสองลิตรก็หกสิบเอง วางกินเท่าไหร่
ร้อยกว่าร้อยกว่าบาท
สองลิตรน่ะเจ็ดสิบห้าเหรอ
อืม
นี่สองลิตรหกสิบเองเขาถูกเลย
มันติดชายแดนแล้วพี่มันถูกหมดแหละติดจีนน่ะ
เบียร์บอมสองลิตรดีกว่าง่ายกว่าเดี๋ยวสั่งดูสองลิตรหมดนี่ก่อนมันเย็นด้วยไอ้นี่ไม่เย็น
สั่งเลย
หมดก่อนดิ
หมดแล้ว
เอาร้านน้องก็มาก่อน ตอนนี้ข้างหลังข้างมีเขา มีอะไรกินบ้างอ่ะหมึก บอโทแดบ
พี่ไม่ชอบอ่ะผมกินหมดนะ
ขึ้นเลย โทรศัพท์อยู่
มันคืออะไรผมอยากรู้มันอร่อยจริงๆว่ะ
ชิม บองก๊อกคืออะไรวะ โบทอแดบคืออะไรวะฟังไม่รู้ สั่งไม่ถูกเลยครับผม
ฟังแล้วปวดหัว
ไม่รู้จะสั่งอะไรเลยทีนี้ คุณว่าเห็นครบหมดไหมน่าจะครบนะมุมขนาดนี้นะ
โอ้เห็นทั้งโต๊ะเลยอ่ะ
แอม ไม่มาครับ
ก็แฟนมิสเตอร์เสียด้วย
ไม่มาครับ เรียกไม่มาง่ายครับเราต้อง คนมาเพิ่มนะ บอคอดัก เอ่อเบียร์ เบียร์บอม
Bia bom.
เบียร์บอมโมหกเบียร์บอม ไม่ติดเขานะไม่อะไรมันนะ ถ้าเกิดนั่งตัวนี้อาจจะติดเขา กาติดวังคืออะไรวะ กา กาชีวัง อะไรมั้งถ่ายบน น่าเกลียดวะ
อะไรนะพี่
ถ่ายตรงนั้นแล้วติดเขาไปนะ
เขาจะว่าพี่ไหมล่ะ
ก็อาจจะว่าอาจจะมีปัญหาได้
เอาเบียร์บอมมาแล้วพี่ลุยเลย ผมให้พี่เปิด
โอ้มันก็ ครับ เบียร์ของ Vietnam ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดถ่ายแล้วมันติดเขาเราก็เป็นมารยาทที่ดีครับสิทธิส่วนบุคคล สมัยก่อนที่ผมถ่ายไปมั่วแต่ตอนหลังๆนี่ เริ่มเคารพเคารพสิทธิส่วนบุคคลเยอะขึ้นเยอะ อูเปิดแล้วกันเพราะว่าต้องใช้สองมือเปิด
ได้พี่
นี่เขาเรียกว่าเบียร์บอมนะ B O B O M นะครับ ก็เบียร์บอมสองลิตรนี่ที่นี่ขายอยู่ที่
หกสิบบาท
เก้าสิบบาทหก หกสิบดอง หกสิบหมื่นดองหรือเก้าสิบบาทนะ ก็ ผมรอผัดหมี่แล้วมาชิมให้ดูครับคงไม่ได้คุยอะไรมากนะเพราะว่า นโยบายใหม่ของผมนี่คือเคารพสิทธิส่วนบุคคลอื่นมากขึ้นถ้าเกิดว่าถ่ายแล้วติดคนอื่นบางครั้งเขา มากับกิ๊กมากับแฟนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับก็คงจะ ไม่ได้ถ่ายทั้งหมดนะครับ ยกเว้นแต่อยู่กันตามลำพังนะมุมที่เราถ่ายกันเองก็ไม่เป็นไร
Thanks for watching ครับ.